สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดครับ เริ่มแจกเชื้อแล้วบัดเนี่ย
พูดแล้วมันคือ
เออนี่แหละได้
มันย้อนแสงย้อนแสงมันย้อนคนคนคน
ตัวหาเบอร์หยัง
E L ครับ E B A ตัว L
นี่อยู่ข้างใต้ผมโซนข้างใต้ผม
สาม L สอง L สี่ L ห่วย
โอ้เท่ใช่ปะเท่ใช่ปะ
เดี๋ยวพี่ตอบว่า
โอ
เอาไอ้พอจะก็ใส่ตัดตัดตัดเสียดิ
เท่ใช่ปะอันนี้แม่แม่พักชื่อให้ขอบคุณไหมขอบคุณครับได้ได้น้ำกันเบิดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าทานผู้รับเหมาคนอันนั้นอยู่แต่ว่าเขาให้พิเศษกันไปก่อนพอได้อยู่นี่ให้ก่อนเบิดเบอร์ได้ใช้เบอร์ได้เอาไปแล้วนะ
เอาไว้เราด้วย
เบอร์ใด
นี่
เบอร์เอลเราใช้เบอร์เอล
เอลเอลน่าจะเอล
เบอร์เอลตัวหนึงน่ะเออนั่นแหละเบอร์เอล
เดี๋ยวหาที่พออยู่ เอลเอลเอล
ถอดถอดแท้กับบ่ใช่รถสวยงามนะครับสวยงามครับโอ้ว่ะ
พอดีพอดีเลย
สีสีดำเดี๋ยวที่แจกอยู่สีดำเดี๋ยวนะอันนั้นแม่พักซื้อให้อันนั้น
อยู่ซื่อก็ได้เขาก็แจกเสื้อใครอยู่บ่แจกเงินเนาะก็ได้อยู่
ตาเบิดครับหันหลังหันหลังนะหันหลังนะเนี่ย
ยืนจ้างอีก
ทาป่ะเอาเลยหืมเออมีผู้ใช้ตอนนี้บ่ทันได้จังไหนก่อนอันนั้นให้แม่นุ่ยก่อน
คนในไลน์ครับ
แม่นุ่ยเอ้ต้องเอ้ต้องใช้เบอร์ใดวะเอ้ต้องนะให้แม่นุ่ยกับไอ้ต้องก่อนให้แม่กลัวก่อนของบ่ทันสอบง่ายเดี๋ยวเขาบอกว่าไฟบ่ทันมาเขาเจ้าถ่าตอนไฟต้องใส่เครื่องปั่นไฟ
ไม่เห็นแล้วเดียวอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาหาให้
ครับผม
เออเดี๋ยวจังหาแจกเท่าเดียวมันต้องเอาซุ้มหน่อยออกซะก่อนนางเอกปันปันมาไปเนาะนางเอกปันปันนี่เนาะ
แต่ว่า ไม่ใช่ปะ ไม่ใช่ปะที่ไหนอะ เอาว่าลงมึงเด้อ
เสื้อใส่ง่ายนุ่งสบายครับผู้ใดสิซื้อติดต่อต้าวเบิร์ดได้ แต่ว่าอันนี้นะขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณแม่รองครับ แล้วก็อันนี้ขอบคุณแม่พัดซื้อเสื้อให้อาจารย์คณินกับอาจารย์เหลี่ยมสีขาวเป็นสีขาว คนละตัว
รอแล้วรอแล้ว
รอมากเลย เสื้องามงามเอาสติกเกอร์ทั้งหลังยังรอปะ ดีปะ
เจ้าเลยเจ้าเลย เรียบเลยเนาะ เรียบเลย
อืม
จะมายืนไหนก็คือเลย
เดี๋ยวตอนแรกเขาจะไล่สดอีกเจ้านึงไล่สดแจกเสื้อบัตรเนี่ย แจกสีดำบัตรเนี่ยสีดำขอบคุณแม่รองที่เหมา ขอบคุณแม่รองครับ บรรยากาศเอาหันหลังดู เนี่ยอุ้ย เฮ้ว่าผู้ใดว่ายืนจกถุงนี่ใช่ปะ โอ้ยว่ะ อาฐานนี่ดี ฐานนี่ดี อาถาซ้อมพี่น้องแต่ว่ากับท่านซ้อมง่ายเพราะว่าต้องถ่าเครื่องปั้นถ่าระบบไฟเขาเจ้าต่อขึ้นถึงเวทีซะก่อน ให้เขาเจ้าแล้วจับเจือก่อนยังได้ซ้อมหมดละ ข่อยก็เห็นพวกนี้หวันยังรูๆมาอยู่ยันนี่ อยู่ไสล่ะ สองเท่านี่ย่างไปใส่เราพวกสองเท่านี่ไหม เนี่ยหวังก็จะดูไหม แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี น้องปันปันครับที่เราโอนเงินค่าเปิดเพลงค่ายังไงตลอดแต่ว่าลืมสามซื้อเขา ซื้อเสื้อให้น้องปันปันสีขาวกับสีดำ ย่างละตัว โอ้เสืองามเนาะเสือนี่เนาะ พัฒนาไป น้อง เสือสวยมากเลย เสื้อต้าวเบิร์ด ฟอง ห่อเด้อครับเสือเป็นอาราบีเลย อันนั้นคัดคัดออกไว้ให้นางเอกปันปันอันนั้น แล้วก็ในถุงนี่ที่เป็นเป็นตัวของแม่ร้องสั่งในถุงนี่ เป็นถุงบักใหญ่เลยเหรอครับโอ้ยถุงบักเอฟเลย แต่ว่าเป็นสีดำล้วนเพราะแม่ แม่แล้วว่าจังบ่เปื้อนใส่เฮ็ดงาน ให้ทีมคอนวอยทีมนักดนตรีใส่เล่นดนตรีใส่เฮ็ดงานใส่อัน อันนี้ ใส่เที่ยว ใส่ไปใส่ได้เบิดครับ เสื้องาม เสื้อราคามาตรฐานเสื้อผ้ามาตรฐาน สติกเกอร์ทั้งหลังก็รอ เจ้าของอัน คนในรูปก็รอ คนในรูปอยู่หลังเสื้อน่ะโคตรหล่อเลยใส่เข้าไปก็แฮ่งสิหล่อไปติ๊ก แฮ่งสิเสริมความหล่อไปติ๊ก เดี๋ยวตอนแลงจักหน่อยค่ำๆจักหน่อยสิมาไลฟ์สดแจกเสื้อ แต่ว่าผู้ใดอยู่นี่ให้ก่อนให้แม่ครัวก่อนให้ทีมงานแม่ครัวทีมงาน ให้อันนี้ให้ผมอยากไปสีขาวคือแม่พัก เลาซื้อให้ต่างหากซื้อให้ ขอบคุณแม่พักครับที่ อุดหนุนต้าวเบิร์ด ผมบ่ขอเป็นมาลัยน้ำใจก็ได้พี่น้องผมบ่ขอเป็นมาลัยน้ำใจ แต่ผมขอเป็นกำลังใจซื้อเสื้อผู้ละตัว สองตัวครับ พอแต่พอแต่ได้ว่าทำมาหากินพี่น้อง ใครกว่าสิขอเงินซื่อซื่อ โอนให้ซื่อซื่อครับ ต้าวเบิร์ดก็อยากให้เหมาให้ซื้อเสื้อนำต้าวเบิร์ด แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดวิว ที่เข้ามาเบิ่ง ทุกคำติชม ขอบคุณทุกคำติชม เออ แต่งตัวหล่อๆตัวตัดผมออก แต่งตัวดีๆ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นอยู่ลงคลิปเข้าไปเพิ่นก็ย้องเพิ่นก็นั่นอยู่ เพิ่นก็ย้องอยู่ฝีมือดี ตัดผมตัดเผ้าแต่งตัวดีๆหล่อเติบเด้เนี่ย คนหล่อนี่คนบ่นั่นซื่อๆ มันมันมันต้องย้องเจ้าของก่อน แต่เพิ่นเห็นน่ะโอ้มือกลองหล่อเดี๋ยวโอนมาลัยมาให้สองแสนเฮ็ดจั่งใดซั่น มันว่าบ่ได้เดะเรื่องหมู่นี้ ต้าวเบิร์ดสามแสนจั่งซั้นน่ะมึงก็ว่าบ่ได้เดะ เนาะ ไอ้เต็ม ไอ้เต็ม จะเฮ็ดหยัง จะหย่ำบ่ ได้ยินได้ยินข่าววันนี้ไปซื้อใบมาใช่ไหมไปซื้อใบไม้มาใช่ไหม เออ ไปซื้อใบไม้อยู่ท่าพระใช่ไหม เออหันหลังใช่หรือวะ <laughs> ใบไม้แถวนี้ไม่อร่อยใช่ไหม ท่าพระอร่อยไหมท่าพระ โอ้สุดยอดยกโป้ <laughs> ขอบคุณแม่รองนะครับ ขอบคุณแม่พัก ขอบคุณแม่นุช ขอบคุณทุกๆคนที่ซื้อเสื้อและขอบคุณผู้ที่กำลังที่สิซื้อต่อไปนี้ ขอบคุณคนที่ที่ติดต่อมา เอาคลิปนี้เราสิไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม